จบเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับวันนี้พบกับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับ อยู่ที่เก่าหมองเดิมบ่ไปไสครับวนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับอยู่ที่ บ้านอาจารย์ขาวเนาะครับเนาะ วันนี้มาสัมภาษณ์อาจารย์ขาวบ่ได้ไปน้ำเพิ่นเพิ่นไป
จานซัก
งมหอยมามื้อนี้ครับเพิ่น ไปงมหอยได้หลายบ่ อาจารย์ขาว
นายอยู่ไปขายหรือว่ามาอยู่
โอ้โอ้เอ้ยเอาไปขายนะครับได้เป็นร้อยพุ่นนะแปดเจ็ดแปดสิบเนาะ
ไปที่ปลาย
เพิ่นไปงมหอยมาครับงมหอยเอามาขาย
ก็ได้ซื้อเหล้า
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออาหารกินเนาะอาจารย์ขาวเนาะ
แม่น
ไปมาโอ้ยบ่ได้ไปเบิ่ง ภาพเพิ่น หาหอยมาปิ้งหลายบ่
บ่หลายจังไดมีแต่ปิ้งข้าวปิ้งเค็ม
โอ้ปิ้งหลายครับ อาจารย์ขาวช่วงนี้ก็ นี่ครับเพิ่นว่าให้ไปข้างนอกได้ก็ไปหาแนวกินแนวอยากครับไปหาหอย
เบิ่งผม
มื้อนี้ไปหาหอยครับได้มาขายอยู่ได้อยู่แปดสิบบาทว่าซั่นเนาะ สี่ถุงถุงละยี่สิบครับก็พอได้ ซื้อแนวอยากแนวกินเนาะครับเนาะอาจารย์ขาวใครก็อยู่ซื้อเนาะ ช่วงนี้มื้อไปหาอีกบ่
ไป
มื้อก็สิไปหาหอยอีกครับ อาจารย์ขาวหาหอยมา ช่วงนี้หาไปหาไสบ่ได้ไปไกลบ่ได้ หาอยู่แล้วอยู่รอๆทงนี่ล่ะ
ว่าก็ไปเอาไว้ไปสายโควิดไว้ก็ได้
เออ แม่นครับบ่ไปให้ไปหาหอยสิไปหาหยังเนาะอาจารย์ขาวเนาะเฮาก็
เออ
แนวไปบ่เป็น
เอาเงินมาจ้างคนที่ล่ะคอยสิ
เออ หาหอยล่ะหากินหยังก็โดดละ
แม่ละเจ้าไปใช้ก็ได้ง่าย
อืม
คอยมันกักโต
หาหอยกินนี่ล่ะไปก่อนเนาะอาจารย์ขาวเนาะ
โอ้ยแล้วดี อืม
หาหอยหาปูหาปลา
ก็มีงานก็บ่อยู่งานดอกนี่
โอ้ยคันมีงานอาจารย์ขาวไปรับจ้างเบิดช่วงนี้เขาบ่ทันให้ ให้ไปไสบ่ให้อาจารย์ขาวไปไสไกลนะครับอีกจักอาทิตย์พุ่นละ เอออีกจักอาทิตย์จังสิได้ไปหาแนวอยากแนวกินเนาะหารับจ้าง
น้องมีดอก อืม
งาน
ก็ว่าสิบหกสิบเจ็ดมื้อวันแล้ว
เออ
จังสิเบิด
จักวัน จักอาทิตย์เนาะจังหลังวันที่ยี่สิบพุ่นน่ะจังสิดีนะไปหันไปนี่จังสะดวกสบาย
เจ้าผ่านได้สองมื้อแล้ว ตรวจแล้ว
ตรวจตรวจอีกแล้วบ่
อืม
ตรวจแล้วอาจารย์ขาวผ่านบ่เป็นหยังครับอาจารย์ขาวปลอดภัย
ผ่านแล้ว ตัวที่สามเจ็ดวันมาตรวจมันบ่ทำนี่
แต่ตอนนี้เริ่มติดอ่ะเริ่มติดหนี้ละ
บ่ไป
<laughs> เพราะว่ามีเงินตัว
บ่แล้วไปไปขอหมอ
โอ้
ขออะไรอยู่บ่
ขอหยัง
ขอแนวตรวจกันนะ
ขอแนวตรวจ
ตรวจหัวดัง
แม่น มันขอได้อยู่บ่ <laughs> มีแต่ซื้อเขาซื้อตัว อันนี้ยังมีซื้ออันละร้อยร้อยห้าสิบแน่ครับแนวตรวจ คันบ่ให้ไปให้หมอตรวจ ก็ซื้อเอง ซื้อเองก็บ่มีเงินบ่เพราะว่างานก็บ่มีแล้วอาจารย์ขาวว่า
เรามีงานแล้วอยู่เฮ็ดจังไดทำ
ครับ ครับตกการตกงานกันเบิดแล้วอยู่นี่ครับ พุ่นละหัวหน้าแพ้วหัวหน้าเมียเพิ่น เศร้าพุ่นน่ะเพิ่นก็สิ ให้เฮามีการมีงานได้อีดอกก็สิกลับมาได้สดอยู่กี่ตัวจังเนาะ
มาอยู่เดี๋ยวแล้วบอดมันหายดีเบิด
หายดีเดี๋ยวเพิ่นก็สิกลับมาคือเก่านะเพิ่นก็สิทวนลูกน้องอยู่เนาะ
พยาบาล พยาบาลหายดีแล้วเนี่ยแต่เมียเมียเมีย
ถามหาลูกน้องอยู่เป็นห่วงลูกน้องทุกคน บ่มีงานก็บ่มีกิน สู้ไปนำกันนะครับ เออ ผมมีก็หา คันว่าหาก็บ่ได้กินครับ ช่วงนี้ก็พอได้กินเนี่ย
หากินไปแล้วซ้ำ
อ่า
ซ้ำโควิดมันเบิด
เออหากินไปก่อนซ้ำโควิดมันเบิดว่าซั่นหามีการมีงานขึ้นมาอีก
อยู่ต่างประเทศ
เนาะ ช่วงมันก็ไปก็ได้เงินมาซื้อแนวกินเบิด บ่เหลือจักบาทเนาะอย่างนี้เนาะเบิดเด้ออาจารย์ขาวเบิด ใส่เงินเก่งเฮาเนาะ เออ <laughs> คัน หามาบ่ใส่นี่มันก็ยังคือเก่าเลยเนาะ มันก็ต้องซื้อกินอยากซื้ออยากซื้อกินนำนี่แหล้วครับเนาะ
ก็แบบไปป่วยนี่แหล้วโรงพยาบาลสิบ่ซื้อกินบ่
อืมนี่ครับ มันก็ต้องกินยามนี่ตัว
อืม
บ่แม่นยามไปโรงพยาบาลจัง จะซื้อตัวของแซ่บๆมาให้กินกินบ่ได้เนาะ มันต้องกินได้ตอนช่วงนี้ช่วงร่างกายแข็งแรงนี่เนาะ
มาหามาอยู่บ้านมีแต่กินข้าวต้มเด้
มีหยังอยากหยังก็ซื้อกิน กินข้าวต้มไปโรงพยาบาลแม่นบ่
กับหูดังแล้วสองอย่าง
เออไปโรงพยาบาลกินแต่ข้าวต้มอาจารย์ขาวว่า
ก็น้ำเกลือแหล้ว
เนาะ
ที่มีแห้งใส่กินอยู่หันโรงพยาบาลก็ได้
อืม
นี่ว่าพ่อ พ่อเจ้าของคือกัน
แม่นบ่
ดึงสายน้ำเกลือออกย่านบ่ย่านบ่ได้มาบ้าน
อ๋อดึงสายน้ำเกลือออกยามบ่ได้กินหิว
โอ้ย บ่ได้ย่านบ่
อ๋อ
บ่แล้วเพิ่นสิมาบ้านติหมอบ่ให้มามันได้ดึงออกมาได้
อ๋อ จานขาวหอยนี่บ่ได้โจ้มากินบ่ขายบ่ได้บ่
บ่เหลืออยู่พอได้ออมอยู่
โอ้เหลือเอาไว้ให้ยังกินอ่อม
ออม
อ๋ออ่อมใส่ผักเนาะ
ใส่ผักแน่ดอกแซ่
ใส่ดอกแค่ใส่มะระใบมะระ
จักแล้วแต่แต่เพิ่นแหละ
เนาะ แซ่บคือเอาอาจารย์ขาวว่า บ่ไปไสครับมื้อนี้ก็มาหาเด่นกับอาจารย์ขาว
มาหอยตัว
เริ่มมาหากันได้แหน่จักหน่อยครับช่วงมาหันมาบ่ได้ครับช่วงนี้ก็ได้มาเด่นนำอาจารย์ขาว สาหารือกัน
มาหอย
มื้อนี้ก็ได้ซื้อซอยเพิ่นอยู่ครับซื้อหอยซอยอาจารย์ขาวอยู่สามสิบบาท หอยเชอรี่ พอดีมาแรงผมก็ซื้อไปก้อยกินกับข้าวนี่แหละครับ
หอยเชอรี่
ซื้อหอยเชอรี่เพิ่น สามสิบบาทเพิ่นให้แบบหลายเด้ แถมผักสะเดาไปอีกทุก
หอยเชอรี่กันยังว่าห่วย เออ
ถามหอยไปอีก
เราบักหอยโจก็ต่างหากหอยเชอรี่ต่างหาก
อ้าวก็ซื้อซอยกันนี่แหละครับทีมงานเดียวกันเนาะหานั่นหานี่มาขายกับ หากับซอยเดือซึ่งกันและกันเนาะอาจารย์ขาวเนาะงานให้แปมกันเนาะ เนี่ยก็ซื้อ น้ำกันนี่แหละอุดหนุนอาจารย์ขาว อุตส่าห์เสี่ยงลงไป มีปิงพร้อมบ่อยู่น้องน้องสะ
มีหมดนี่
โอ้ยมีก็ต้อง ลงไปคือเก่าหาคือเก่าเพราะว่า ถ้าบ่ลงก็บ่ได้เนาะบ่ได้หอยแน่เนาะ เจ้าคือบ่สาเอาสาให้น้ำมันบกก่อนจังไปเอาหอย
โอ้หนักหลาย
<laughs> โอ้น้ำมันหลายว่าซั่น เนาะ ใช้ไปหาใส่ก่อหอยนี่
กดลงมา
กุดพุ่นบ่โอ้เฮาขามน้ำนี่ไป
ปลาเนี่ยก็ทอดไปนี่ก็แม่น
โอ้ กุดมองนี่วะ
เออ
ครับ
วัดปลาเนี่ย
ปลาปลาหลายบ่ปลา
ปลามือรักปลา
คือบ่เอา เอาค่ายเอาหยังไปดักปลา
บ่มี
บ่มีบ่โอ้ บ่
บ่คืออยู่เหนือไฟสิว่าว่ายน้ำเป็นมองเลิก
เอาบ่มองซื้อมองให้เอาไปใส่ปลา
แต่แม่น่ะมึงเลิก
โอ้ยใส่เอาสื่อจางไปกักปลาบ่พอได้ปิ้งได้ทอดกินเนาะ
แม่นอยู่มึงเลิกไฟสิขามไปได้มาหันมาสิขามไปฟังมันยังขามบ่ได้
แม่นบ่
จะจมหัว กลับมาคือเก่า โอ้
จารขาวเพิ่นก็เพิ่งมาจาก หาหอยใหม่เพิ่นว่าเพิ่นทันอาบน้ำอยู่เพิ่นก็มานั่งพักก่อนมันสิเนาะอาจารย์ขาวเนาะแต่เพิ่นสิสดเก่าว่าเพิ่น
ครับตอนนี้สิอาบน้ำอยู่
เพิ่นสิไปอาบน้ำเพิ่นไป งมหอยมาก็เอาไปขาย ได้เจ็ดแปดสิบบาทพอได้ ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
ก็ซื้อปลาสิรถนะ
ซื้อน้ำปลาผมสิรถว่าซั่น นี่นะครับ
เนี่ยจะได้
ที่ช่วงบ่มีงานก็จังซี่ล่ะ
ช่วงช่วงนี้โควิด
หาอยู่หากินกันไปดูแลกันไปเนาะครับเนาะช่วงนี้
จำตายจากกันเหรอ
อืมซ้ำตายนี่จากการมาจากอาจารย์เขาว่า
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวอีกบ่โดนก็มีงานน่ะล่ะเดี๋ยวสิหางานให้เฮ็ดดอก เบิดดอกงาน
มันนี่
คันเฮาบ่
มันนี่มือจะหกเลยเนาะ
เกี่ยงงาน หึ
แม่นบ่ มือจะหกเลยเนาะบ่ได้
เออหกสิบเจ็ด
อืมบ่แล้วนี่แม่เฮา
หามานี่บ่
บ่เฮานี่กักตัวนี่
เจ็ดมื้อแล้ว
เจ็ดบ่
เออเจ็ดแล้วก็ตรวจแล้วก็ผ่านก็บ่เป็นหยังดอกมาตรวจผ่านแล้ว
ตอน ตอนสองมื้อเด้
ก็บ่มีไผมีอาการอิหยังครับก็ปลอดภัยกันทุกคนทีมงานคอนวอยเฮา
มีอาการอย่างเดียวนะ
มีอาการคือโรคซับจางว่าอาจารย์ครับว่าตอนนี้โรคเป็นโรคซับจางกันนะครับ
โรคซับ
อ่ะอดทนอีกจักหน่อยเฮา
แม่ แม่
อดทนอีกจักหน่อย เดี๋ยวก็มีการมีงานเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เฮาก็ อิหยังก็เฮ็ดไปก่อน
เออสัวแล้วหมอกินยัง มันมียังจะกินเนาะ
ช่วงนี้ไปรับจ้างหยังก็บ่ได้เขาท่านให้ไปไกล
ไปออกวันคือเขายังไม่ให้ออก
มาท่านให้ออกจากบ้านได้นี่อาจารย์ขาวบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ครับ พูดแล้วไปหา ปลูกหยังก็ปลูกหมูบ่
คือมาไปเดี๋ยวห้องนะ
ไปแบกปลูกหมูไปเก็บแตงโมจังซี่เนาะ ช่วงนี้ช่วงนา ปลูกบักหมูเนี่ย
เนื้อปลูกเบิดนะทั้งปลูกทั้งทั้งปลูกหอยางทั้งแบกนะ ตามอย่างนะ
เดี๋ยวว่างสิงานเฮ็ดมีอยู่อยู่เฮือนน่ะหลอกข้อง ข้องน้ำเสียอยู่บ้านเดี๋ยวสิจ้างอยู่ อันนี้ก็บ่มีเงินคือกันนะแต่ว่าก็
เดี๋ยว
ซอยอาจารย์ขาวคือเก่า
เดี๋ยวมันพอสิบมื้อวัน
บ่มีเงินเฮาก็
วันนี้ว่าจะเจ็ดมื้อแม่นบ่
ฮะ
เจ็ดแม่นบ่ห้าพักนี่
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่
ครับ
ห้าหกเจ็ดแปดให้มันครบแปดมื้อก่อน
วันว่างๆก็ มาเยี่ยมมาเยียนอาจารย์ขาวถามข่าวถามไทย
ทั้งหมดสิบหกมื้อละ เพราะว่าเขามาแต่หุ่นมื้อนึง หัวกักตัวก่อนเนาะ
อืม
ดีนะ
มื้ออื่นไปงมหอยอีกเนาะเดี๋ยวมื้อสินำไปเบิ่งครับสินำไปเบิ่งอาจารย์ขาว
ไป
วิธีการงมหอยเนาะ
ไปเยอะแต่ว่าเขาไล่ไปทางนี้เลย
เออเราไปเราไปแล้ว
นี่นี่ทางนี้ทางหลังเจ้านี่
เออขี่มอไซค์ไปลงไปไหนวะ
บ่บ่บ่คง
บ่ได้บ่โอ้
ได้เยอะแต่ว่าเขาไล่ไปเอา
บ่มอไซค์ลงไปหอดได้บ่
หอดกล่องหอดอยู่มอไซค์
หอดอยู่เนาะ ครับขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนล นี้เด้อครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์ขาวสู้ๆต่อไปครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ